เอาไปยายเจ๊กิน
เอามาเอาเพิ่มกันเดี๋ยวป้าเอามามามานี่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 เนี่ย
เช้าครับ
ปากกระแยงปากกระแยงเดี๋ยวอันนั้นโอ้ไปเด้อสองโอ้ยกินเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกยางไปใส่ยัง
โอ้พักมาไม่ผมเดี๋ยวนะสู้พักเลยเขาไปหลงอยู่นี่อยู่วันพักเดียวอู้เจ้าเห็นมั้ยกูไว้
ปลาเสียปลาเสียเก็บเรื่องของมันยังเอามีเก็บ
ใส่พร้อมแล้ววะ
พี่จาน
ยำยำ
อะไรจ๊ะ โอ้ยบอกไม่ตั้งโตเลยแหมใครเปียงมันบอกนี่เลยนี่ไปนี่ไปใส่นี่ต้มปลา
ต้นใหม่เอาไปเอามาไหม
ที่มึงก็ทำในนัวนี่
แบบเป็นผงดีเลยอะ
นัวนี่บ่แซ่บเลยเด้
เนี่ยตัวนี้พูดคือเขาเนี่ย
ยันบ่อ่านไปนี่ลงในน้ำเสร็จนี่
เจ้าจิมาถามไปลงกับสันนี่ถามวันนี่มันมานี่นะเอา
โอ้ย
แซ่บปะแซ่บเหรอ
แม่ใบบอกว่านี่ซอยอยู่
มาใส่ไหน
ตานบอกใบบอก
ยังไงยังไงไหนเนาะ
ไม่แห้งพอแล้วแม่
หัวใจผักเขากินเดี๋ยวหาฟัง
ข้างตำไปเลี้ยวพวกหาคือหา
แซ่บปล่อยก็ใส่กับควรนะติดตามได้ที่ช่องไหนคะ
ผ่านสตรีมแล้วนะคะ
อ้าว
ขอหวาน
อย่าทำแข็งเลยไม่กลัวอยู่นะ
ปัจจุบัน.